เสียงปืนใหญ่ยังคงดังต่อเนื่องนะคะ นี่คือสถานการณ์จริงนะวันที่ 12 ธันวาคม 2568 ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันเหมือนที่เราเคยได้ยินมาแล้วนะคะ แต่มันคือการสู้รบเต็มรูปแบบเลย มีการใช้อาวุธหนักอาวุธสมัยใหม่ เข้าปะทะกันอย่างดุเดือดสำหรับข้อมูลที่เรามีในมือวันนี้นะคะ ก็มีทั้งรายงานจากกองทัพ บทวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็ไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตลอดทั้งปี ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการปะติดปะต่อภาพทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันค่ะ เพื่อหาคำตอบว่าสถานการณ์ล่าสุดในสนามรบเป็นยังไง และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น อะไรคือชนวนเหตุที่แท้จริงที่มันลุกลามจนกลายเป็นสงครามย่อยๆ แบบนี้ได้ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพในสนามรบก่อนเลยนะคะ จากข้อมูลที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 สรุปมาบอกว่าตอนนี้ยิงกันทั้งวันเลย กระจายไปหลายจุดมาก สถานการณ์จริง ๆ มันหนักขนาดไหนคะ
ใช่ครับ หนักมากครับ คือการปะทะมันเกิดขึ้นตลอดแนวชายแดนใน 3 จังหวัดหลักเลย ทั้งอุบลราชธานีศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์ครับ แต่ถ้าจะให้ชี้จุดที่เป็นหัวใจของการสู้รบจริง ๆ หรือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองฝ่ายพยายามชิงความได้เปรียบกันอย่างหนักๆเนี่ย ก็น่าจะมีอยู่สัก 2-3 แห่งที่น่าจับตาเป็นพิเศษครับ
ที่ไหนบ้างคะ
ก็คือบริเวณปราสาทพระวิหารที่ศรีสะเกษและก็โซนปราสาทตาเมือนกับตาควายที่สุรินทร์ ซึ่งพื้นที่พวกนี้คือมันเป็นพื้นที่สัญลักษณ์ที่มีความขัดแย้งเชิงประวัติศาสตร์กันมานานอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้การปะทะครั้งนี้มันแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิงเลยนะ คือการใช้อาวุธครับ
การใช้อาวุธ
ใช่ครับ ฝ่ายกัมพูชานี่ระดมยิงทั้งปืนใหญ่ ทั้งจรวดหลายลำกล้องอย่าง BM-21 แต่ตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงในสนามรบตอนนี้ คือสิ่งที่เรียกว่าโดรนพลีชีพ หรือโดรน FPV ครับ
ข่าวสงครามยูเครนหรือตะวันออกกลาง ตอนนี้มันเกิดขึ้นที่ชายแดนบ้านเราแล้ว มีกรณีของสิบเอกชวากรเดชขุนทศที่เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนทิ้งระเบิด นี่มันหมายความว่าสนามรบชายแดนของเรามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนเดิมอย่างสิ้นเชิงครับ มันคือมิติใหม่ของการรบเลย ที่เทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าราคาถูกเข้าถึงง่ายอย่างโดรน สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงได้เทียบเท่าอาวุธราคาแพงๆ และแน่นอนว่าฝ่ายไทยก็ต้องปรับตัวครับ เราก็มีการตอบโต้ด้วยการใช้โดรนของเราเหมือนกัน
เราก็ใช้โดรนสู้กลับไป
ใช่ครับ โจมตีกลับไปยังฐานที่มั่น แล้วก็คลังอาวุธของกัมพูชาเช่นกัน
ในบรรดาข้อมูลการตอบโต้ของไทย มีอยู่เคสหนึ่งที่ดิฉันว่ามันสะท้อนภาพสงครามยุคใหม่ได้ชัดเจนมาก คือเรื่อง Tower Crane ที่อยู่ใกล้ๆปราสาทพระวิหาร ที่เราใช้โดรนชี้เป้าให้ปืนใหญ่ยิงทำลาย เรื่องนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงคะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่า Tower Crane ตัวนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เครนก่อสร้างธรรมดา แต่ฝ่ายกัมพูชาเขาดัดแปลงมันให้กลายเป็นเสาสัญญาณสำหรับสงครามอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบเลย
โห สงครามอิเล็กทรอนิกส์
ครับ นึกภาพตามนะครับ บนยอดเครนนั้นมีทั้งระบบต่อต้านโดรน หรือ Anti Drone มีระบบก่อกวนสัญญาณ GPS หรือ GPS spoofing เพื่อทำให้โดรนหรืออาวุธนำวิถีของเราทำงานผิดพลาด และที่สำคัญเลยคือ มีกล้องสอดแนมประสิทธิภาพสูงติดตั้งอยู่ด้วย
โอ้โห ครบวงจรเลยนะคะ
พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นหอคอยสอดแนมและโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นเลยครับ การทำลายเครนตัวนี้มันจึงไม่ใช่แค่การทำลายสิ่งก่อสร้าง แต่เป็นการปิดตา แล้วก็ตัดแขนตัดขาขีดความสามารถในสงครามยุคใหม่ของฝ่ายตรงข้ามโดยตรงเลยครับ
เหมือนในหนังเลยนะคะ ที่ต้องไปทำลายเสาสัญญาณของศัตรูก่อน แล้วเรื่องโดรนพลีชีพที่บอกว่าเป็น FPV เนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ แล้วทำไมถึงมีข้อมูลว่าคนบังคับอาจจะไม่ใช่ทหารกัมพูชาด้วยซ้ำ
โดรน FPV หรือ First Person View คือโดรนความเร็วสูงครับ ที่คนบังคับจะสวมแว่น VR
อ๋อ เหมือนเล่นเกม
ประมาณนั้นเลยครับทำให้เห็นภาพเหมือนตัวเองกำลังบินไปด้วยทำให้ควบคุมได้แม่นยำมาก แล้วก็พุ่งเข้าหาเป้าหมายได้เหมือนจรวดนำวิถีเลย ส่วนประเด็นเรื่องคนบังคับ มีรายงานที่น่าสนใจมากครับ จากการดักฟังสัญญาณวิทยุสื่อสารของหน่วยบังคับโดรนฝ่ายกัมพูชา ปรากฏว่ามีการใช้ภาษาอังกฤษในการสั่งการและประสานงานกัน
ภาษาอังกฤษเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งมันทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าอาจจะมีผู้เชี่ยวชาญ หรืออาจจะเป็นทหารรับจ้างจากต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ซับซ้อนและน่ากังวลมากครับ
การสู้รบที่ใช้เทคโนโลยีซับซ้อนขนาดนี้ มีการลงทุนขนาดนี้ มันทำให้เกิดคำถามสำคัญเลยค่ะ ว่าอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้สถานการณ์มันบานปลายขนาดนี้ มันคงไม่ใช่แค่เรื่องพิพาทเขตแดนธรรมดาๆแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย การวิเคราะห์จากหลายแหล่งชี้ตรงกันว่า ความขัดแย้งนี้อาจจะเข้าข่ายทฤษฎีการเมืองที่เรียกว่า สงครามเบี่ยงเบนความสนใจ หรือ diversionary war จากปัญหาภายในประเทศ ทั้งเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ปัญหาปากท้องของประชาชนที่มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ การสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งกับศัตรูภายนอกอย่างไทยเนี่ยจึงเป็นเครื่องมือชั้นดีเลยในการปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมากลบปัญหาเหล่านี้
เพื่อรวบรวมการสนับสนุนจากประชาชนให้กลับมาอยู่ข้างผู้นำอีกครั้ง
ถูกต้องครับ
ทฤษฎีสงครามเบี่ยงเบนความสนใจนี่เป็นเรื่องคลาสสิกทางการเมืองเลยนะคะ แต่การก่อสงครามมันก็มีความเสี่ยงสูงมากเหมือนกัน อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาต้องเลือกใช้ไพ่ใบนี้คะ มีตัวกระตุ้นที่มันเฉพาะเจาะจงกว่านั้นไหม
มีครับ และเป็นประเด็นที่ใหญ่มากด้วย คือปฏิบัติการของรัฐบาลไทยในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ในการกวาดล้างเครือข่ายทุนสีเทา แล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้กัมพูชาเป็นฐานปฏิบัติการ
อ๋อ เรื่องทุนสีเทา
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ว่าธุรกิจผิดกฎหมายขนาดมหึมาพวกนี้เนี่ยเปรียบเสมือนงบประมาณเงาหรือ shadow budget
งบประมาณเงา
ครับ เป็นเหมือนท่อนน้ำเลี้ยงที่หล่อเลี้ยงระบอบฮุนเซน และกลุ่มอิทธิพลต่างๆ มาอย่างยาวนาน ตัวเลขประเมินมูลค่าของเศรษฐกิจสีเทานี้ สูงถึง 4-6 แสนล้านบาทต่อปีเลยนะครับ
โห เยอะมากเลยนะคะ
พอท่อนน้ำเลี้ยงเส้นสำคัญนี้กำลังจะถูกตัดโดยฝ่ายไทย การสร้างสถานการณ์ที่ชายแดนเพื่อเบี่ยงประเด็น แล้วก็อาจจะเพื่อใช้เป็นข้อต่อรองทางการเมือง จึงกลายเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลในมุมของเขานะครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการเดินเกมที่ซับซ้อนมาก แล้วฝั่งไทยล่ะคะ สถานการณ์นี้มีนัยยะทางการเมืองสำหรับรัฐบาลนายกอนุทินชาญวีรกูลบ้างไหม หรือเราเป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียว
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะการเมืองภายในก็เป็นปัจจัยสำคัญฝั่งเราเหมือนกัน คือต้องยอมรับว่าช่วงก่อนเกิดการปะทะรุนแรง คะแนนนิยมของรัฐบาลกำลังอยู่ในช่วงขาลง
โดยเฉพาะจากวิกฤตการจัดการปัญหาน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่
ใช่ครับ ที่โดนวิจารณ์อย่างหนักเลย แต่พอเกิดสถานการณ์สู้รบที่ชายแดนขึ้นมา มันกลายเป็นเหมือนเป็นโอกาสทองทางการเมืองที่ทำให้ภาพลักษณ์ของนายกอนุทินเปลี่ยนไปทันที
เปลี่ยนไปเลย
ครับ จากผู้นำที่ถูกวิจารณ์เรื่องการจัดการปัญหาภายใน กลายเป็นผู้นำภาวะสงครามที่แสดงท่าทีแข็งกร้าว เด็ดขาดในการปกป้องอธิปไตยของชาติ ซึ่งแน่นอนว่าได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนอย่างล้นหลามเลยครับ
แต่ความแข็งกร้าวนั้นมันจริงแค่ไหนคะ ในเมื่อมีข้อมูลชี้ว่ารัฐบาลเองก็ยังไม่ได้จัดการกับปัญหาที่เป็นรากเหง้าอย่างเรื่อง MOU ปี 2543 ที่เกี่ยวกับแผนที่เขตแดนเลย ประเด็นนี้มันสำคัญยังไง ช่วยขยายความให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะ
ประเด็นนี้คือจุดที่นักวิเคราะห์ตั้งคำถามถึงความจริงใจในการแก้ปัญหาเลยครับ MOU ปี 2543 คือบันทึกความเข้าใจที่ระบุให้ไทยกับกัมพูชา ใช้แผนที่มาตราส่วน 1.2 แสนเป็นหลัก ในการสำรวจเขตแดนร่วมกัน
ค่ะ
ปัญหาก็คือ แผนที่ฉบับนี้เป็นแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นสมัยอาณานิคม แล้วฝ่ายกัมพูชาก็มักจะใช้อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนมาตลอด ในขณะที่ฝ่ายไทยเรายึดถือแผนที่ของกรมแผนที่ทหาร ซึ่งมีมาตราส่วน 1 ต่อ 50,000 ที่มีความละเอียดและถูกต้องกว่ามากครับ
พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะว่า1ต่อ2แสนกับ1ต่อ50,000มันต่างกันยังไง
นึกภาพง่ายๆครับว่าแผนที่1,200,000เหมือนรูปถ่ายความละเอียดต่ำที่มันเบลอๆครับ
อ๋อ
เราเห็นแค่ขอบเขตคร่าวๆทำให้เส้นเขตแดนมันคลุมเครือ แล้วก็กินพื้นที่เข้ามาในฝั่งที่ไทยอ้างสิทธิ์ ส่วนแผนที่1,050,000เหมือนรูปถ่าย 4K ที่คมชัด เห็นทุกรายละเอียดทุกหลักเขตเลยครับ
ชัดเจนมากค่ะ
การที่รัฐบาลยังไม่ประกาศยกเลิก MOU ฉบับนี้ที่ทำให้เราเสียเปรียบเนี่ย จึงเกิดคำถามขึ้นมาว่า ท่าทีที่แข็งกร้าวทางการทหาร กับการดำเนินนโยบายทางการเมืองและการทูตนั้น มันสอดคล้องกันจริงหรือไม่
หรือเป็นเพียงการแสดงออกเพื่อผลทางการเมืองเฉพาะหน้าเท่านั้น
ประมาณนั้นเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าความขัดแย้งที่ระเบิดขึ้นมาในวันนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบทันทีทันใด แต่มีเชื้อไฟที่ค่อยๆสั่งสมมาตลอดทั้งปี เราลองย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์กันหน่อยดีไหมคะ ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่เป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มทับกันมาจนถึงจุดนี้
ได้เลยครับ ถ้าเราไล่เรียงเหตุการณ์สำคัญในปี 2568 เนี่ย จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า มันคือการยกระดับความตึงเครียดขึ้นมาทีละขั้นจริง ๆ มันเริ่มจากเรื่องที่ดูเหมือนเล็กน้อยในเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ที่มีเหตุการณ์ทหารไทยไปห้ามนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาร้องเพลงชาติของเขา ที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาท ก็สร้างความไม่พอใจในระดับประชาชนขึ้นมา จากนั้นในเดือนพฤษภาคม สถานการณ์ก็ร้อนขึ้นอีกระดับ เมื่อเกิดการปะทะกันเล็กๆ ที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตหรือช่องบกทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
อืม
พอมาถึงเดือนมิถุนายน ก็เกิดระเบิดทางการเมืองลูกใหญ่ในไทยเลย คือกรณีคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างอดีตนายก แพทองธารชินวัตรกับฮุนเซนรั่วไหลออกมา
อ๋อ เรื่องนั้นเอง
ครับ ซึ่งสร้างความสั่นสะเทือนทางการเมืองอย่างรุนแรง
แล้วจุดไหนคะที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้เรื่องมันไปไกลจนกู่ไม่กลับ
จุดเปลี่ยนที่ถือว่าเป็นจุดแตกหักเลย เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมครับ เมื่อมีทหารไทยลาดตระเวนไปเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN2 จนบาดเจ็บสาหัส
ค่ะ
สิ่งที่น่าตกใจและเป็นประเด็นใหญ่มากก็คือจากการตรวจสอบพบว่ามันเป็นทุ่นระเบิดสภาพใหม่ครับ
สภาพใหม่
ใช่ครับ ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างมาจากสมัยสงครามเย็น การกระทำนี้ถูกมองในฝั่งไทยว่าเป็นการจงใจยั่วยุ แล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่ต่างจากการประกาศสงครามทางอ้อมเลย
อ๋อ
เหตุการณ์นี้ทำให้ไทยตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูต และเป็นชนวนโดยตรงที่นำไปสู่การปะทะใหญ่ครั้งแรกในวันที่ 24 กรกฎาคมครับ
หลังจากนั้นก็มีความพยายามเจรจากันใช่ไหมคะ แต่ดูเหมือนจะไม่สำเร็จ
ใช่ครับ ปลายเดือนกรกฎาคมมีการเจรจาหยุดยิงกันที่มาเลเซีย ซึ่งก็มีแรงกดดันจากนานาชาติ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ที่พยายามเข้ามาไกล่เกลี่ย แต่สุดท้ายข้อตกลงก็เปราะบางมาก มีการละเมิดกันอยู่เรื่อยๆ
อืม
จนกระทั่งมาถึงฟางเส้นสุดท้ายในเดือนพฤศจิกายน เมื่อเกิดเหตุการณ์ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดสภาพใหม่ซ้ำอีกครั้ง
ซ้ำอีกครั้งเหรอคะ
ครับทำให้มีผู้บาดเจ็บเพิ่มอีก2นาย ครั้งนี้ฝ่ายไทยจึงประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพอย่างเป็นทางการเลย และสถานการณ์ก็ตึงเครียดมาจนถึงการปะทะใหญ่อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แหละครับ
โอเคค่ะ พอเห็นลำดับเหตุการณ์แล้วเข้าใจเลยว่ามันเป็นเรื่องที่สั่งสมมาจริง ๆ ทีนี้ลองมองภาพให้กว้างออกไปอีกนิดนะคะ ในความขัดแย้งระดับภูมิภาคแบบนี้ มันไม่เคยมีแค่ผู้เล่นสองคน แต่มีมหาอำนาจอย่างสหรัฐหรือจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ ในกรณีนี้พวกเขามีบทบาทอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนครับ ในเวทีภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่มีอะไรเป็นสุญญากาศ จากบทวิเคราะห์หลายชิ้นชี้ว่า สหรัฐอเมริกาพยายามเข้ามาแสดงบทบาทเป็นผู้ไกล่เกลี่ย และอาจจะใช้มาตรการกดดันทางภาษีและการค้าเป็นเครื่องมือบีบให้ทั้งสองฝ่ายกลับสู่โต๊ะเจรจา
ค่ะ
เพราะความไร้เสถียรภาพในภูมิภาคเนี่ยมันไม่เป็นผลดีต่อใครเลย แต่ในขณะเดียวกันก็มีบทวิเคราะห์อีกมุมที่มองว่า ผู้ที่อาจจะได้ประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ที่สุดจากความขัดแย้งนี้ ก็คือสหรัฐอเมริกาเอง
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะการที่พันธมิตรของจีนอย่างกัมพูชา เปิดศึกกับพันธมิตรของสหรัฐอย่างไทย มันทำให้สหรัฐมีความชอบธรรมที่จะเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้มากขึ้น
อ๋อ เพื่อคานอำนาจจีน
ถูกต้องครับ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการคานอำนาจของจีนที่แผ่ขยายอิทธิพลอย่างรวดเร็ว ซึ่งแน่นอนว่าจีนเองก็คงไม่พอใจนัก ที่เห็นความวุ่นวายเกิดขึ้นในสวนหลังบ้านของตัวเอง
เอาละค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้นะคะ ดิฉันว่าเราพอจะสรุปภาพรวมของสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ได้เป็น 3 ประเด็นหลักๆ ข้อแรก นี่คือสงครามชายแดนยุคใหม่ของจริง ที่เทคโนโลยีอย่างโดรนได้เข้ามามีบทบาทชี้เป็นชี้ตายในสนามรบอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ข้อ 2 ชนวนเหตุของสงครามครั้งนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องแผนที่หรือเขตแดน แต่มันเกี่ยวพันกับการเมืองภายในของทั้งสองประเทศ โดยมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลจากเครือข่ายทุนสีเทาเป็นเดิมพันที่สำคัญ และข้อสุดท้าย สถานการณ์ในตอนนี้ยังคงเปราะบางและอันตรายอย่างยิ่ง ข้อตกลงสันติภาพถูกระงับไปแล้ว ความไม่ไว้วางใจอยู่ในระดับสูงสุด และแนวรบก็ยังคงคุกรุ่นอยู่ทุกวัน
ใช่ครับ และมีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราเห็นดูเหมือนว่ายุทธศาสตร์ของฝ่ายไทยได้เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปอย่างไรคะ
จากเดิมที่เน้นการป้องกันตามแนวชายแดน ตอนนี้เราเห็นการโจมตีที่มุ่งเป้าไปที่โครงสร้างที่ค้ำจุนระบอบของฝ่ายตรงข้าม ทั้งเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ และเครือข่ายทุนสีเทา นี่ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดว่า หากการทหารและการทูตในรูปแบบดั้งเดิม ไม่สามารถสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนได้จริง ในอนาคต สงครามระหว่างรัฐอาจจะไม่ได้ตัดสินกันที่แนวรบอีกต่อไป แต่อาจจะเป็นการต่อสู้กันในโลกของการเงิน สงครามไซเบอร์ และการตัดท่อน้ำเลี้ยงทางเศรษฐกิจใช่หรือไม่ นี่อาจจะเป็นโฉมหน้าใหม่ของความขัดแย้งในภูมิภาคของเราที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ